ที่ทำให้เราสองคนมีวันนี้ เรามีลูกสองคนแล้วพี่ถามจริงๆเถอะ
ถามอะไรล่ะจ๊ะ
เบื่อผัวหรือยัง
รถพังไปแล้วไอ้หนูเล่นรองเท้าแล้ว
ถามมาได้
จันดารา
เขา จ้า
พี่รู้สึกว่าเราเนี่ยห่างเหินกันทุกวัน
ห่างเขินยังไง
เป็นเพราะพี่ต้องทำหน้าที่ แต่วันนี้พี่มีโอกาสอยู่กับเมียตลอดทั้งวันทั้งคืนเรามาทำลูกกันไหม
ตายแล้ว พี่บังเลิง
เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กในห้อง
พูดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวต้องเจาะรูดูซะหน่อย
พูดให้มันเบาๆหน่อยสิ เดี๋ยวลูกมาได้ยินเข้ามันจะไม่ดีนะ
ดูที่พ่อกับแม่หนูเขาทำอะไรกัน
พี่เป็นคนตาดีพี่ดูแล้วดูลาดลาแล้วไม่มีใครเลย
ไม่เอา
มาให้ผัวจูบสักทีนะจันดารา
สองคนก็เลี้ยงไม่ไหวอยู่แล้ว
ใจจริงพี่อยากจะมีทั้ง11 คน
เอาไปทำอะไร
จะได้ทีมฟุตบอลไปเลย
โอ้โห แค่สองคนยังให้ไอ้หนูเลี้ยง
จะมากไปหรือเปล่า
ขอจูบทีนะ
เลย
ไม่ได้
เอาเถอะนะไม่ต้องกลัวใครเห็นหรอก
เอ๊ะพ่อมึงนี่
ไม่มีใครรู้
พูดไม่รู้เรื่อง
นะแม่มึงนะ
เล้าหรือจริงๆเลย ลูกสองคนไม่พอหรือไงฮะ
ไม่พอเพราะความรักไง
บอกว่าอย่าไง
พี่รักจันดาราพี่อยากทำ
อายเขา
ขอจูบหน่อยนะ
คนเยอะแยะ
นะแม่มึงนะ
เอ๊ะพ่อมึงก็
ให้ผัวจูบหน่อยนะให้จูบนะ
พูดไม่รู้เรื่องเอ๊ะยังไงล่ะไม่เอาหน้า
ขอจูบหน่อย
โยนโยนฉึก
เอ๊ะ
โยนโยนฉึก
ฮะ
ข้าวเหนียวสองปั้น
ฮะ
น้ำตาลสองปึก
ตายแล้ว
คนแก่กอดกันแล้วหัวสั่นงึกงึก
ไอเด็กเว้น เด็กที่ไหนน่ะพี่เลนพี่ลึกมาแอบดูผัวเมียเขาจูจีกัน
ตายแล้ว
แสดงว่าไอเด็กคนนี้พ่อแม่ไม่สั่งสอน
เอา
สงสัยจะติดนิสัยพ่อมันมา
ด่าลูกตัวเอง
เขาจะตีให้ร้องเลย
เป็นพวกพี่นั่นแหละเห็นไหม ไม่รู้จักพักจักผ่อนบ้างเลยหรือไงฮะ
เดี๋ยวดูต่อดูต่อ
พี่มีกำลัง เอาเถอะนะจันดารา
เอ๊ะ
เด็กเมื่อกี้มันไปแล้วเชื่อพี่เถอะเชื่อผัวเถอะนะขอหอมหน่อยนะ
บอกว่าอย่าไงเอ๊ะพี่มังเลิงก็
เอาเถอะเอาเถอะนะ
เอานะ
โยนโยนฉึก โยนโยนฉึกข้าวเหนียวสองปั้นน้ำตาลสองปึกคนแก่กอดกันแล้วหัวสั่นงึกงึก
ไอเด็กเว้น เด็กที่ไหนเนี่ย มาแอบดูผัวเมียเขาจูจีดูดีกัน
ไอ้แม่
พ่อแม่ไม่สั่งสอนเจอมันจะตบให้คว่ำซะเนี่ย ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ต้องเลย ไม่มีแล้วอีกแล้ว
ไม่มีแล้วขอสักหน่อยนะ
ตายแล้ว
เอาหน่อยนะ
โยนโยนฉึกโยนโยนฉึกข้าวเหนียวสอง
ก็บอกว่า
เดี๋ยวผมออกไปดูก่อนว่ามันเป็นใคร
น้ำตาลสองปึกคนแก่กอดกันแล้วหัวสั่นงึกงึก
ใครนะเด็กที่ไหน อยากจะรู้เหลือเกินไอ้พ่อแม่ไม่สั่งสอนเจอพี่จะตบ
พ่อ ไอ้หนูเอง พ่อ
มาเนี่ย
พี่มังลาง
พ่อ
ใคร
รู้ตัวแล้วเป็นใครมาเนี่ย
กลางคืนไม่พอจะซ้ำเช้าไม่พอ พ่อรู้ไหมเนี่ยกี่โมงเนี่ยไอ้หนู
กี่โมงตอนนี้กี่โมง
จะ5 โมงแล้ว
ทำไม
ก็นมน้องหมดแต่สิเอานมมานมแม่อยู่ไหมเนี่ย
แม่อยู่ที่บ้าน
เหรอ
พ่อแม่เขาเราจะทำอะไรกันมึงขัดจังหวะแล้วกูไม่ชอบเลยมึงขัดจังหวะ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 
ไอพ่อแค้นหนูส่วนตัวป่ะเนี่ย
พี่มังลาง
โอ้
เวลากูจะทำอะไรเนี่ยใครขัดจังหวะแล้วกูหงุดหงิดเหลือเกิน มานี่เข้ามา
อารมณ์ค้างอารมณ์ค้าง
เสียอารมณ์กูหมด
พี่มังลาง เสียงอะไรนะเด็กที่ไหน อายเขาไหมเนี่ย
โอ้สิเด็กที่ไหนเนี่ย
โอ้ยตายแล้ว เดี๋ยวลูก
หารองเท้าไป หมี
ไอ้หมี
ลูกหมี
ลูกพ่อ พ่อบอกว่าให้ตอนเด็กๆให้กินนมแม่ให้กินนมแม่เธอนี่แหละกลัวว่าหย่อนว่ายานดูหน้าที่ออกมาเป็นแบบเนี้ย
จ๋า
ตายแล้วพี่ก็พูดไม่ได้
ไปกินนมอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย
ไปว่าลูกอ๋อไม่เป็นไรนะลูกนะ
ก็ตามพดาเด็กเขาอยู่ในท้องพ่อกับแม่9 เดือน
นุช
ไอ้หนูอยู่18 เดือน นอนดูดลกเพลินเลย
แม่ไม่ยัก
ลกพันหน้าหนูเนี่ย
แม่ไม่ยักรู้เลยนะลูกว่าอยู่นานขนาดนั้น
หนูไม่ยอมอะ
เอาใจเย็น
ทำไม
หนูไม่ยอม
ลูก ใจเย็นลูกไม่ยอมเรื่องอะไร
พ่อกับแม่ไม่รักหนูจริงเลย
ไม่รักยังไงเลยลูก
พี่ เห็นไหม
หนูนอนไม่หลับทุกคืนเลย
เป็นอะไร
หนูนอนข้างล่างพ่อนอนข้างบนพ่อกับแม่ทำอะไรกันทุกคืนเลยบนห้องอะเสียงดังกึกกัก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  แล้วพ่อกับแม่ก็ไม่รักหนู
ไม่รักยังไง
ตอนกลางคืนนะแอบกินอะไรกันไม่รู้เสียงดังแจ๊ะ
ตายแล้วเนี่ย
ไอ้หมี
ใครสอนให้ลูกพูดแบบนี้เนี่ย
ไอ้แม่
ไอ้ที่เสียงดังแบบเนี้ยพ่อกำลังขยับขยายที่นอนกัน
อ๋อที่ดังกึกกักกึกกักเนี่ย
พูดดีๆนะพ่อมึงพูดดีๆ
อากาศมันร้อน ย้ายที่นอนกัน
ย้ายที่นอน
ไอ้จิ๊บไผ่ทำไมย้ายหลายคืนจัง แกย้ายทุกคืน
ตายแล้วไม่เอาสิลูก
เหรอ
ลูกหมีพูดไม่เพราะเลย
อ๋อหนูขอโทษหนูขอโทษและเสียงอะไรดังแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะอ่ะ
พูดเพราะสิลูก
เสียงแจ๊ะแจ๊ะนี่คือพ่อเป็นคนกินอะไรแล้วมันจะเสียงดังนิดหนึ่ง
อ๋อ
พ่อมึง กินดังมากเลยลูก
อ๋อ
มัน
ดัง
ชอบเอา
กำลังดัง
แจ๊ะแจ๊ะ
ขนมไปกิน
จับ
โอ้เข้ากันเป็นปีไปคุยพ่อ ไอ้หนูจะมาบอกพ่อกับแม่ นมน้องหมดแล้ว
ไหนน้องเอาลูกไปให้แม่โอ๊ยตายแล้วลูกหมี
นี่ ฮะ
ทำอะไรแบบนี้เนี่ยทำไมทำน้องแบบนี้เนี่ย
น้องมันนอนไงอุ้มมากลัวจะตื่น
พี่ดูลูกสิเนี่ย
โอ้โห
เอาใส่ถุงมาเลย
ลูก
จะไปซื้ออาหารในเซเว่นไงสาวๆยังถามเลย
ถามว่าอะไร
ใส่ถุงเปล่า
อ้าว
หนูก็จำมาจากเซเว่น
ตายแล้วทีหลังอย่าทำน้องแบบนี้นะลูกนะ ไหนดูน้องดีหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหไม่ต้องกลัวเลย
โอ
ชงน้มนะน้องขวดหนึ่งหนูขวดหนึ่ง นี่ของหนูขวดแค่นี้เอง
แสดงว่าที่ให้นมไปในแย่งของน้องกินหมดเลยใช่ไหมมี
ก็กระป๋องแรกไงหนูชงกระป๋องแรกอันนี้น้องมันร้องงานนมกระป๋องแรกมันหมด หนูเลยเปิดที่เหลือเลย11กระป๋อง
ทำยังไง
น้องไม่ได้กินแล้วน้องหลับไปก่อนหนูกลัวนมมันจะเสีย
ทำไงอะลูก
หนูเลยแดกแม่งหมดเลย
ต่อเอ้ยถึงว่าสิแม่ได้ยินเสียงน้องร้องทุกคืนเลย
หนูก็ได้ยินเสียงพ่อกับแม่กินกันแจ๊ะแจ๊ะ
เอาเถอะลูก
พอแล้วลูก
เจ้าหมี
จ๋า
จำไว้นะลูก เวลาผัวเมียหรือพ่อแม่ทำอะไรกันอย่ามาแอบดูเดี๋ยว
รอ
พี่พูดให้มันดีๆ
จะเป็นตากุ้งยิงนะลูกนะ
พี่ก็พูดไป
เออ
ไม่มีอะไรลูก
แล้วพ่อไม่ไปธุระที่ไหนเลยเหรอพ่อ
วันที่ทูลภาษาศาสตร์เข้าไปบอกเมืองเรือเลยแล้วกัน
มาดีแล้ว
พี่ดูสิเนี่ย
คนนี้หน้าตาเหมือนพ่อนะลักษณะจะหล่อถ้าเหมือนแม่เนี่ยดูไม่ได้เลย
คนนี้เหมือนแม่
แม่ทัพเมืองเริง
ไม่พูดงั้นล่ะ
อ้าว
ปากดี
ใครเนี่ย
บัดนี้ด้วยข้าพเจ้าเจ้าสาตามาเป็นการเร่งด่วน มีข่าวจากตังรีราชองค์การ ของพ่อขุนร้านนาให้ท่านขึ้นเฝ้าหน้าท้องพระโรงหลวงด้วยการไวและสิ่งที่สำคัญการมาในครั้งนี้มีข่าวร้ายจะมาบอก
อะไรหรือ
บัดนี้มีกองทัพ นำโดยแม่ทัพ ทาราประชิดติดหน้ากำแพงเมืองแล้ว ถ้าไม่มีอะไรแล้วข้าลาก่อนแล้วกัน
อันนั้นหัวมอนหรือสุ่มปลาน่ะ ทำไมใหญ่จัง
ลูกมอง
จับแม่
ลูกหมี
จ๋า
แม่ฝากน้องก่อนนะลูกนะ
เดี๋ยวหนูเอาน้องไปเลี้ยงก่อนนะ
ดูน้องด้วยนะลูก
ไป
ศึกกำลังมาเยือนแผ่นดิน
พี่มึงเลิก แต่ครั้งนี้ แผ่นดินลานนายกกองทัพมา แม่ทัพแห่งแผ่นดินลานนา ก็คือพ่อทารา ฉันอยากจะขอพี่ ฉันเข้าใจ พี่เป็นถึงแม่ทัพ สมควรที่จะปกป้องแผ่นดิน ขอให้พี่รีบไปทำหน้าที่ของพี่ แต่ฉันขอชีวิตของพ่อทารา พี่ให้สัญญากับฉันได้หรือเปล่าพี่มึงเลย ว่าก่อนที่พี่จะเคลื่อนทัพ ฉันขอให้พี่แวะกลับมาหาจันทราที่บ้านก่อนจะได้หรือเปล่า
ศึกมาเยือนแผ่น ดิน ผัวต้องทำหน้าที่ ของชายชาติทหารให้ดีที่สุด เท่าที่พี่จะทำได้ แต่จันดารา พี่ต้องปกป้องแผ่นดิน ข้าสัญญา จะดูแลพ่อของจันดาราให้ดี พี่จะไม่ทำร้าย ผัวสัญญา
พี่สัญญาแล้วนะ ว่าพี่จะไว้ชีวิตพ่อ อย่าลืมแวะกลับมาหาฉันก่อนนะพี่ อย่าลืมสัญญานะพี่มังเลอ แล้วฉันจะรอ
ต้องสั่งลาลูกเมีย เมื่อกองทัพมาถึง
พี่ ขอให้ สัญญา ให้จัน ดารา รับรู้ พี่จะ ไปสู้กับพ่อ แล้วพี่ จะขอ สู้เอียง
อย่าลืมสัญญานะพี่มังเลอ
ถึงจับได้ ไล่ทัน พี่จะไม่ฟัง ไม่ฆ่า
พี่สัญญาแล้วนะ
ฐานะ เขาเป็น พ่อตา คนจีนเขาเรียกว่าเตีย
ขอ ให้พี่ อย่าฆ่าพ่อ เมียนี้ขอ บังคับ
พี่สัญญา
ถึงแม้พ่อ จะถูกจับ ก็อย่า ปรับสารเมีย ที่แล้วมา ก็ ไม่ถูก กลายเป็นลูกทรพี จันดารา ทำไม่ดี คิดแล้วเมีย แต่เสีย ถึง จับได้ เมียก็ขอ อย่าฆ่า พ่อ ของเมีย
จงดูแลลูกอยู่ที่บ้าน
พี่สัญญาแล้วนะ
ผัวสัญญา
ว่าพี่จะกลับมาหาฉันก่อน ฉันจะรอพี่ อย่าลืมสัญญานะพี่มังรอ
รอผัวอยู่ที่บ้านผัวจะรีบกลับมาจันดารา